สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ประกาศตั้งโครงการทอดพระป่าช่วยชาติ ในยามที่ประเทศไทยเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเป็นหนี้สินต่างชาติ หลวงปู่ศรีมหาวีโรท่านก็เอาธุระของครูบาอาจารย์อย่างเต็มที่ ทั้งที่ธาตุขันธ์ไม่สู้จะอำนวยท่านก็ยังเป่าประกาศ ให้ลูกศิษย์ทั้งหลายมาร่วมกันช่วยชาติกับหลวงตามหาบัว ส่วนองค์ท่านเองได้กราบนิมนต์หลวงตามหาบัว มารับทองคำดอลลาร์จัดผ้าป่าช่วยชาติที่วัดป่ากุงเป็นประจำทุกปี ด้วยความเคารพในองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ปรมาจารย์กรรมฐานในยุคปัจจุบัน ทุกปีท่านจะนำคณะศิษยานุศิษย์วัดสาขาทั่วประเทศมาคารวะหลวงตาและทอดผ้าป่าถวายหลวงตาท่านถือปฏิบัติอย่างนี้เป็นประจำทุกปี เมื่อหลวงปู่ศรีเข้ามากราบหลวงตา ถ้าอาสนะมีขนาดเท่าเทียมกันหรือวางเสมอกันท่านจะไม่ยอมนั่ง ท่านจะนั่งอาสนะบางๆหรือนั่งลงพื้นเลย นี้คือกิริยาของพระมหาเถระ ที่แสดงความเคารพต่อกันและกันตามแบบอริยประเพณี ภาพที่ท่านทั้งสองนั่งสนทนากัน เป็นภาพที่น่าเคารพรักเป็นอย่างยิ่ง พูดพลางยิ้มพลาง กระแสเสียงที่ท่านสนทนากันช่างนิ่มนวลระรื่นหูประกอบไปด้วยความเอ็นดูและเมตตา หลวงปู่ศรีจะพนมมือสนทนาเหมือนสามเณรองค์น้อยๆเป็นผู้นั่งนิ่งเสมอจนกว่าว่าหลวงตาจะถาม ทำให้ผู้คนบางคนที่นั่งดูรู้เห็นถึงกับน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัวบ้างก็ปลื้มใจที่มีบุญวาสนาได้เห็นพระอริยสงฆ์ผู้งามพร้อม ถึงกับอุทานว่า ต่อแต่นี้ไป ภาพแห่งพระมหาเถระผู้ทรงคุณอันประเสริฐจะมีปรากฏให้เห็นอย่างนี้อีกหรือไม่หนอ เรามีบุญแท้เทียว จึงมีโอกาสได้เห็นพระผู้ทรงคุณเช่นนี้ ชาตินี้เกิดมาไม่เสียชาติเกิดแท้ๆผ่านจากยุคของพระมหาเถระทั้งสององค์นี้แล้ว พระผู้มีบุญญาธิการอย่างนี้จะปรากฏอุบัติขึ้นในโลกโดยธรรมได้อีกหรือไม่ หลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านมีนิสัยละเอียดอ่อนสุขุมเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้วยความที่ท่านเคยเป็นครูมาก่อน จะคิดจะทำอะไรต้องวางแผนงานให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างที่สำเร็จได้ ล้วนเกิดขึ้นด้วยบุญญาบารมีของท่านเอง ดังโอวาทธรรม ที่หลวงตามหาบัวได้กล่าวยกย่องท่านไว้ว่า ท่านพระอาจารย์ศรีมีลูกศิษย์ลูกหามาก พระเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นวัดสาขาของท่านก็มีอยู่โดยทั่วไป นอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว ยังมีทั่วไปในประเทศไทย ท่านนับว่าเป็นผู้มีบุญวาสนากว้างขวางอีกองค์หนึ่งที่หาได้ยาก เพราะคำว่าวาสนานี้ มิได้เกิดขึ้นอย่างลอยๆหรือเสกสรรปั้นยอกันเกิดขึ้นได้ แต่ต้องเกิดขึ้น มาตามหลักธรรมชาติแห่งบุญญาภิสมภาร ของท่านผู้สร้างบุญบารมีมา เมื่อสร้างมามากขึ้นมากขึ้นก็ยิ่งเพิ่มบารมีขึ้นเต็มหัวใจเต็มนิสัยวาสนา ไปสถานที่ใดก็มีคนเคารพนับถือจากนั้นก็ยังมีเทวบุตรเทวดาอินพรหมกราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจ เพราะอำนาจแห่งเมตตาธรรม ที่ท่านปฏิบัติมา บรรจุอยู่ในหัวใจเต็มไปหมด อำนาจแห่งเมตตาธรรมนี้เองทำความร่มเย็นให้แก่โลกทั้งสาม คือกามโลกรูปโลกอรูปโลกหรือกามภพ รูปภพอรูปภพ ทั้งสามนี้อยู่ใต้ร่มเงาแห่งเมตตาธรรมทั้งนั้น นี้คือปุญญาภินิหาร ที่ท่านกระทำบำเพ็ญมาแต่ชาติปางก่อน ลาภสักการะชื่อเสียงปรากฏขึ้นเหมือนของทิพย์ที่หลั่งไหลมาจากสวงสวรรค์ ท่านจะปรารถนาหรือไม่ก็ตาม นี้คืออานิสงส์แห่งบุญที่ท่านทำไว้แต่ชาติปางก่อนและปัจจุบันชาติซึ่งตั้งตนไว้ชอบจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ กว่าจะเป็น หลวงปู่ศรีมหาวีโรพระผู้มากล้นด้วยบุญบารมี ท่านมีเบื้องหลังคือปฏิปทาอันแกร่งกล้าน่าอัศจรรย์ สู้ตายเพื่อธรรมกรำศึกในธุดงควัตรหาผู้เปรียบได้ยาก ด้วยวัตปฏิบัติและปฏิปทาอันนำมาซึ่งความเลื่อมใส สาธุชนจึงพากันหลั่งไหลมากราบไหว้มากขึ้นโดยลำดับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณวัดป่ากุงแห่งนี้ รอยทางเท้าแห่งพระอริยคณาจารย์ ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐได้ก้าวย่างจงกรมผ่านเข้ามา เพื่อเยี่ยมเยือนหลวงปู่ศรีอยู่เสมอเช่น พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล หลวงปู่ดูลอตุโลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพระอาจารย์อ่อนยานสิริหลวงปู่บัวสิริปุณโญ หลวงปู่สามอาจินจโน หลวงปู่มหาบุญมีสิริทโร พระอาจารย์ชอบฐานสโมพระอาจารย์หลุยจันทสาโรพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนพระอาจารย์วันอุตตโม พระอาจารย์จวนกุลเชษโถพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรหลวงพ่อพุทธฐานิโยหลวงปู่ล่าเขมปโตเป็นต้น ชื่อเสียงของท่านจึงโด่งดังไปทั่วทุกทิศ